สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปวิดีโอทุกเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาและก็การพัฒนาตัวเองค่ะในอาทิตย์ที่แล้วนะคะหมอพูดถึงเรื่องจะสร้างนิสัยใหม่ได้อย่างไรนะคะโดยหมอสรุปจากหนังสือ Atomic Habits นะคะเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นนะคะโดยในวิดีโอนี้นะคะหมอจะพูดถึงเป็นตอนที่2นะคะพูดถึงนิสัยเสียหรือว่านิสัยแย่ๆนิสัยที่เราอยากจะจำกัดนะคะว่าเราจะกำจัดนิสัยที่เราไม่ชอบได้อย่างไรนะคะไปชมกันได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาใน YouTube Channel นี้เป็นครั้งแรกนะคะก็ขอยินดีต้อนรับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะก็สามารถกด subscribe ได้แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ในทุกๆสัปดาห์นะคะเรื่องของนิสัยเสียนะคะต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างยากเลยใช่ไหมคะที่เราจะจำกัดนะคะนิสัยเสียมีอะไรบ้างอย่างเช่นบางคนนะคะเวลาเครียดแล้วต้องกินโค้กนะคะอันนี้หมอก็เป็นเหมือนกันนะคะเวลาเครียดแล้วหมอจะชอบกินอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกดีนะคะเช่นแบบเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยครับไก่ทอดโค้กอะไรอย่างงี้นะคะหรือเพื่อนหมอบางคนนะคะก็บอกว่าถ้าเขาเครียดเขาจะชอบช้อปปิ้งค่ะเพราะว่าเวลาที่แบบได้จ่ายเงินออกไปนะคะเขารู้สึกแบบผ่อนคลายมีแบบนี้แบบก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าผู้ชายบางคนนะคะบอกว่าเวลาที่เขาเครียดนะคะเขาจะสูบบุหรี่นะคะหมอก็เห็นว่าความเครียดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีนิสัยที่เสียได้หลายอย่างนะคะโดยนิสัยที่เสียนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า It's best to avoid temptation than to resist it นะคะก็คือเขาบอกว่ามันง่ายที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเร้านะคะมากกว่าที่จะไปเผชิญกับสิ่งเร้าแล้วก็ต่อต้านมันนะคะซึ่งอันนี้หมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งเร้าตัวนั้นนะคะแล้วเราแบบต่อต้านเนี่ยมันจะยากกว่าที่เราจะไม่เห็นสิ่งเร้าเลยนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าคนที่ตั้งใจว่าจะเลิกบุหรี่นะคะแล้วคนนึงคือแบบทิ้งบุหรี่ไปหมดบ้านเลยนะคะแต่ว่าอีกคนนึงยังเก็บบุหรี่ไว้นะคะถึงแม้ว่าคนที่เก็บบุหรี่ไว้นะคะจะต่อต้านว่าแบบโอ้ยฉันไม่อยากสูบไม่เอาไม่สูบแล้วก็จ้องมันอยู่นั่นแหละนะคะมีโอกาสที่จะไปสูบบุหรี่ได้มากกว่าคนที่แบบในบ้านไม่มีบุหรี่สักอันเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะอยากสูบบุหรี่เนี่ยคือต้องแบบขับรถไปไกลกว่าจะซื้อก็คือแบบใช้เวลาก็จะเป็นการง่ายกว่าสำหรับเขาที่จะไม่เผชิญกับสิ่งเร้าดีกว่าต่อต้านมันนะคะอันนี้นะคะเป็นข้อแรกนะคะคือให้หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญกับสิ่งเร้าดีกว่าที่จะต่อต้านนะคะอันดับที่2นะคะคือทำให้นิสัยที่เราอยากกำจัดเนี่ยไม่น่าดึงดูดนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะว่าเวลาที่เครียดนะคะก็อาจจะมีการทำพฤติกรรมที่เราอาจจะไม่ชอบได้ถึงแม้ว่า เรารู้ว่าเรารู้สึกไม่ดีแหละ มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีแหละ แต่ว่าเราก็ทำอยู่นั่นเองนะคะ มันหมายความว่าการที่เราทำพฤติกรรมที่เราไม่ชอบหรือว่านิสัยที่ไม่ดีนั้นเนี่ยมันให้อะไรบางอย่างนะคะ มันจะเชื่อมโยงกับความสุขบางอย่าง เช่น อย่างที่หมอบอกว่าเพื่อนหมอเวลาที่แบบจ่ายเงินตอนช้อปปิ้งเวลาเครียดจะรู้สึกดีนะคะ หรือว่าคนที่แบบเครียดเราต้องกินเยอะ เพราะว่าการกินเยอะทำให้เขาไม่ต้องไปจดจ่ออยู่กับความเครียดก็ทำให้เขารู้สึกดีนะคะ หรือคนที่สูบบุหรี่ก็ชอบที่จะได้สูบได้กลิ่นมัน หรือว่าบางคนชอบเพราะว่าจะได้พูดคุยกับเพื่อนเวลาที่ไปสูบบุหรี่แบบนี้นะคะ คือต้องดูก่อนว่าไอตัวพฤติกรรมเหล่านั้นมันมีผลดีอะไรกับเรานะคะ มันเชื่อมโยงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราติดนิสัยนั้นนะคะ แน่นอนว่าในระยะสั้นมันทำให้เรารู้สึกดี แต่ว่าในระยะยาวถ้าแบบช้อปปิ้งเยอะเกินอาจจะแบบตังในกระเป๋าหมด หรือว่ากินโค้กมาก น้ำตาลขึ้นเป็นเบาหวาน น้ำหนักขึ้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าสูบบุหรี่ระยะยาวเป็นมะเร็งปอด คือถึงแม้ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกดีระยะสั้น แต่ระยะยาวมันมีผลทำให้เรารู้สึกต้องอยากที่จะแก้ไขมันนะคะ ดังนั้นข้อที่2นะคะ คือต้องทำให้นิสัยนั้นไม่น่าดึงดูดนะคะ ถึงจะจำกัดมันได้ง่ายนะคะ วิธีแรกก็คือให้ใช้วิธี pointing and calling นะคะ เขาบอกว่าให้หยุดคิดก่อนที่จะทำนะคะ point ก็คือแบบหยุดชี้แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมนั้น แล้วก็พูดถึงว่านิสัยมันไม่ดีอะไรยังไงบ้างนะคะ เช่นสมมุติว่าคนที่จะไปกินโค้กนะคะ หรือว่ากินของทอดนะคะ ก็ให้ point ว่าโอเค ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้ฉันกำลังกินของทอดนะ แล้วก็ของทอดเนี่ยมันระยะยาวจะทำให้น้ำหนักขึ้นน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็งได้นะคะ อันนี้มันจะทำให้พฤติกรรมนั้นอ่ะมันกลายเป็นสิ่งไม่น่าดึงดูดละ เพราะเราก็จะคิดถึงแต่ผลเสียแย่ๆ ก็จะช่วยลดพฤติกรรมนั้นได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่หมออยากจะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือตอนที่หมอเด็กๆนะคะ คือเด็กพอหลังจากหย่านมแม่แล้วก็เรากินขวดนมใช่ไหมคะ แล้วขวดนมเนี่ยคือพอกินนานเกินไปจนเกินอายุหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อการขึ้นของฟันอะไรแบบนี้นะคะ พอตอนหมออายุ3ขวบคุณแม่ก็พยายามให้หมอหย่านมขวดนะคะ แต่ว่าตอนนั้นหมอก็แบบไม่เอานะคะ เป็นเด็กดื้อนะคะ <laughs> ยังอยากกินนมขวดอยู่ แล้วทีนี้พอไปโรงเรียนวันแรกค่ะทุกคน คือคุณแม่ก็แบบแพ็คขวดนมในกระเป๋าให้ไปโรงเรียน แล้วไปที่โรงเรียนนะคะ เขาก็มีการแจกอาหารตอนกลางวันใช่ไหมคะ แล้วก็มีผลไม้ ซึ่งผลไม้วันนั้นเป็นเงาะนะคะ แล้วทีนี้เหมือนคุณครูบอกว่าคือพอหมอกินเงาะแล้วเหมือนมันมีมดตรงเงาะอะค่ะ แล้วมดมันกัดปากนะคะ แล้วมันเป็นหลังจากตอนที่หมอกินขวดนมพอดี แล้วหมอก็ไปสร้างความเชื่อมโยงอะไรของหมอก็ไม่รู้คิดว่าตัวขวดนมเนี่ยมันทำให้ปากเจ็บนะคะ เหมือนตอนนั้นหมอไม่รู้ว่ามดกัดนะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยหมอก็หย่านมไปเลย เพราะว่าหมอคิดว่าไอตัวขวดนมมันทำให้ปากเจ็บนะคะ <laughs> จะเห็นได้ว่าพอเป็นนิสัยอันเนี้ยมันถูกผูกกับการที่ปากเจ็บแล้วมันไม่น่าดึงดูดเนี่ยเราก็จะเลิกนิสัยนั้นไปได้โดยปริยายเลยนะคะโอเคอันนี้ก็คือข้อที่2นะคะข้อที่3นะคะสัญญาใจนะคะจะช่วยทำให้เลิกนิสัยนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้หมายความว่าการที่บางทีเราตั้งเป้าหมายกับตัวเองเราอยากเลิกนิสัยเราสร้างระบบให้ตัวเองแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบทำด้วยตัวเองบางทีเราไม่มีคนที่มาคอยให้กำลังใจไม่มีคนมาคอยสอดส่องดูว่าเราแบบยังทำนิสัยนั้นอยู่ไหมหรือว่าเลิกแล้วนะคะการที่เรามีสัญญาใจก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเลิกพฤติกรรมนั้นหรือว่าสร้างนิสัยใหม่ได้ดีขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีหลายครอบครัวเลยนะคะที่คุณพ่อเนี่ยติดบุหรี่แล้วก็สูบบุหรี่นะคะแล้วพอมีลูกคนแรกปุ๊บพ่อสัญญากับคุณแม่ปุ๊บว่าจะเลิกบุหรี่เพื่อลูกนะคะแล้วก็พอลูกคลอดแล้วพ่อก็ไม่สูบบุหรี่อีกเลยนะคะอันเนี้ยคือมีหลายครอบครัวที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าสัญญาใจหรือว่าความผูกพันของความสัมพันธ์นั้นจะช่วยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถเลิกนิสัยได้นะคะหรือว่ายกตัวอย่างของในหนังสือ Atomic Habit นะคะเขายกตัวอย่างนักเขียนท่านหนึ่งนะคะที่ตกลงกับบก.แล้วล่ะว่าจะเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็ผ่านไปหลายเดือนก็แบบต้นฉบับไปไม่ถึงไหนสักทีนะคะเขาก็สัญญาแบบทำเป็นแบบสัญญาเขียนเลยนะคะว่านักเขียนชื่อนี้ขอทำสัญญาเขาทำกับ2คนนะคะคนนึงคือภรรยาแล้วก็อีกคนนึงคือบก.นะคะบอกว่าแบบจะส่งต้นฉบับทุกๆวันศุกร์ถ้าเกิดว่าทุกวันศุกร์แล้วไม่มีต้นฉบับนักเขียนจะให้เงินภรรยา200เหรียญนะคะแล้วก็จะให้เงินบก. 200เหรียญนะคะอันนี้คือมันเป็นแบบความเจ็บปวดที่จะต้องแลกกับการที่ไม่เขียนต้นฉบับนะคะเขาก็จะได้เลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเลิกนิสัยอื่นๆที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เขียนหนังสือสักทีนะคะการสัญญาใจอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะโอเคคลิปนี้นะคะก็พูดถึงเรื่องการเลิกนิสัยเสียนะคะมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือให้หลีกเลี่ยงสิ่งเร้านะคะข้อที่2ก็คือทำให้นิสัยนั้นนะคะไม่น่าดึงดูดนะคะแล้วก็จะกำจัดได้ง่ายขึ้นนะคะข้อที่3คือสัญญาใจก็จะช่วยทำให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องค่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่อยากเลิกนิสัยที่ไม่ดีนะคะหรือว่านิสัยที่ตัวเองไม่ชอบนะคะจบการด้วยคำคมนะคะหมอจะขออ่านเพราะมันยาวนิดนึง Nothing happens until the pain of remaining the same outweighs the pain of change ของ Arthur Bird นะคะแปลเป็นภาษาไทยก็คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือพูดง่ายๆก็คือเราจะเปลี่ยนนิสัยไม่ได้นะคะยกเว้นว่าความเจ็บปวดของการคงอยู่ที่เดิมการมีนิสัยเดิมเนี้ยมันจะมากกว่าความเจ็บปวดของการเปลี่ยนแปลงนะคะนี่คมไหมนะคะหมอชอบมากเลยคมแบบบาดหน้าเลยนะ <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครมีวิธีในการแก้นิสัยเสียนะคะสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะหรือว่าถ้าใครอ่านหนังสือ Atomic Habit แล้วชอบอะไรอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เช่นกันนะคะลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบายกินอะไรที่มันแบบ มีคนจะเข้ามานะคะ แต่ว่าเราใกล้เสร็จแล้วเอาไม่เป็นไรต้องดูก่อนว่าผลดีอะไรของกับเรานะคะคือมันส่งมันเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วพอมีลูกคนแรกปุ๊บพ่อสัญญากับลูกว่าแบบจะเลิกนะคะ พูดผิด